สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูก ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ MAZDA สอง ห้า ประตูครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ครับผม เครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินครับ รุ่นท็อปครับ Spirit Sport ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และสิทธิพิเศษนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ออกรถในเดือนนี้นะครับผม ทางเรามีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับผม และวารันตีหลังการขายอีกสองปีเต็มเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับผม มือเดียวออกห้างครับ สภาพสีนะครับ เรียบร้อยเงาฉ่ำมากครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ รถบ้านแท้ครับผม มือเดียวออกห้างครับ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม สีเงาวับฉ่ำๆเลยครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า Full Option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายครับผม เบาะหนังครับผม สภาพใหม่มากครับ ไม่มีขาดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเบาะหลังนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากเช่นกันครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม ใหม่มากสะอาดมากครับผม สะอาดยันหลังคาเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับผม อุปกรณ์ของเดิมอยู่ครบเลยครับ และที่สำคัญครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับครับ และไม่เคยติดแก๊สครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า เครื่องแห้งๆเลยครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม และที่สำคัญครับผมดึงไม้วัดโชว์เลยครับผม ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม ใหม่มากเงียบมากครับผม เครื่องติดอยู่นะครับ และที่สำคัญครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม เดิมๆเลยครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม หากลองขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับผมผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม